สวัสดีครับวันนี้ตะพล โคตรของหน้ามีโอกาสมา อ่าประชาสัมพันธ์พี่น้องเนาะที่มื้อนี้เด้ออยู่ที่ลานลานอันศาลาบ้านเอาสังเวชบ้านวัดบ้านเงียงนะครับบ้านเงียงเฮาตำบลแขมอำเภอตะพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้มีหมอลำคณะใหญ่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวตะพลเดี๋ยวเขาไปถามมันอันเป็นหมอลำเพิ่นมาจากไหน นะครับนี่เลยนะครับรถเพิ่น
ก็ยาน ฟุ้งซ่าน
กำลังมาเลงเสียงเลยนะครับ
เมาเหล้า
โอ้สิบสองร่องเสียงครับ
เป็นจังสันเพราะแม่เอวกลม
โอ้โห
วิวามาลง ดังเรือท้องลมอย่างแรง
นี่เลยครับ นี่คณะหมอลำนะครับนี่ ยางใหญ่เด้อนี่หมอลำ อยู่บ้านหนองไห้เหนือนะครับอ่ายี่สิบหกทับหนึ่งหมู่สาม อ่าตำบลหนองบัวหนองบัวแดงอำเภอหนองหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิหมดนะครับ ไอ้คณะอะไรนี่ ดีเลยบรรลือศิลป์โอ้ยางคักนะครับ ดีเลยบรรลือศิลป์นะครับอ่าซึ่งหมอลำเพิ่นก็มีอยู่ประมาณจักคนอ่ะเดี๋ยวแต่เพิ่นจะเขาไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งเนาะ อันง่ายๆเพิ่นเพิ่นมาแบบไรจังได
สมปลาน้อยเนื้อกลอยลืมแล้วบ่ลา อยู่บ้านนาน้องว่า
โอ้แต่เต้นไปคุ้มงามเด้อ เดี๋ยวท่านประธานมีมันยังยังหัวคำอยู่บ่ท่านมีผู้มาเบิ่งดอกนะครับเดี๋ยวประธานสัมภาษณ์ให้เพิ่นเนาะ ประธานสัมภาษณ์เพิ่นกำลังแต่งโต้อยู่นะครับหมอลำกำลังแต่งโต้อยู่ โอ้กำลังแต่งโต้สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเลยนะครับ อันไปจากไหนมาจากไหนเนาะจากไหนฮอดบ้านบ้านเงียงเฮา
อ๋อ ออกจากอีสานคุณ ใกล้ๆกับอัน ภาคกลางคุณละ
ภาคกลางพุ่น
ครับ
เออ
รอบเพชรบูรณ์
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ประชาสัมพันธ์แหละว่าคณะหยังคณะหยังอยู่ในป้ายแล้วเนาะ
โอ้เลยดีครับ
เอาตรงนี้ตรงตรงนี้เฮาเมื่อคืนนี่ไปเล่นอยู่แถวนี้บ่ตำบลแขมเฮานี่บ่
เออขึ้นอยู่บ้านอิหยังก็
บ้านโนนซ้ายแล้วก็ขี้มิน
เออ เดินสายไปเรื่อยๆล่ะครับครับ
ไปเรื่อยๆเนาะเออเอาด้นมาไหนได้เมื่อบ้านมานี่
ถ้ามีงาน มันยังบอกว่าท่านถือนะครับ
โอ้ท่านบอกว่าท่านถือ
บอกวันถือถ้ามีงานเจ้าภาพก็เพิ่นจ้างว่าต่อไปเขาก็ต้องโม่ขึ้นมาลำให้เพิ่น้น่ะนะ
โอ ครับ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 เออดีดีดีเนาะ
ครับ
อ่าถ้าพี่กำลังแต่งตัวเด้อเดี๋ยวหมอลำกำลังแต่งตัวขออนุญาต <laughs> ธรรมดาเดี๋ยวมือแรงนะครับมือแรงเดี๋ยวอันทั้งบ้านเงียงบ้านนกเข่งอินทวดเฮาเนาะให้มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งหมอลำนะครับเบิ่งหมอลำหมอลำอันเพิ่นย่ำมือเช้าท่านขอเข่าซะเนาะ เออหมอลำขอเข่าหรือว่าเป็นเงินก็ได้ได้อเพิ่นบ่ตีดอกเพิ่นบ่ตีเพิ่นบ่ตีอีหยังก็ได้เพราะว่าเพิ่นมาประชาสัมพันธ์กันนี่ไปตามมวลมวลให้พี่น้องเฮาบันเทิงอันคลายเครียดไปเนาะเดี๋ยวมื้อแรงก็อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะพ้นประชาสัมพันธ์ในส่วนอันประชาสัมพันธ์ให้ฮู้ว่ามื้อแรงมีนะครับมื้อแรงเขาจะ มีหมอลำกันนะครับกับให้มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องวันเงียงอีทวดน้องเก้งเฮาครับผม
นะครับหลังจากจบสองเพลงนี้การเรียนให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ย่านโมหน่อยๆง่วงเอาเหานอนก่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับเพิ่นมาถ่ายคลิป ลงช่องใน YouTube เนาะตาพล โคกหนองนาต้นนะครับคนรักต้นไม้ YouTube นะครับเบิ่งก็ได้เด้อมื้ออื่น <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่เพิ่นมาถ่าย ลง YouTube ให้ ครับเมื่อสิบเดือนของลูกหลานทีมงานเลยดีบรรลือศิลป์ ขอกราบประเมินรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณพระบรมสยามเทวาธิราชเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลพิภพ จงช่วยดลบันดาลประทานพรให้กับพี่น้องที่สูงเกียรติทุกทุกท่าน จงมีอายุยืนชื่นสุขปราดทุกโศก ทรัพย์สมโภคพิญโยสโมสร เกียรติปรากฏยศทวีศรีบวร คุณากรเกิดในไตรทวาร วันณผ่องเพ็ญพันธ์สันพลักษ์ เดชประจักษ์กับผู้ศัตรูพราน ภาระแรงแกล่งกาจสามารถการ กระเสียมสารสมกินทวินเทินยับเข้าใกล้ๆทุกแม่เด้อ พี่น้องเอ๋ย ทีมงานเลยดีบรรลุศิลป์ขอสืบสานตำนานใหม่ มรดกอีสานไทยซุ่มพี่น้องอย่าเหินห่าง ไอ้มวนไปพางพราง สำหรับในคืนนี้สิดีหายสำใดผู้ฟังเอ๋ย พักใจหากท่านเหงา เราคือเพื่อน ชมดนตรีมีแก่นสารสำราญจิต ในชีวิตของท่านมันสะสม จงหาทางเปลื้องทุกสุขอารมณ์ คือการชมดนตรีที่มีมาณบัดนี้ ความสุนทรีจะ